สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตลอดระยะเวลา 7 ทศวรรษ ได้พระราชทานความเจริญ ความสุขสวัสดิ์ แก่ประชาชนและผืนแผ่นดินไทยอเนกประการ ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ เพื่อเป็นเกียรติภูมิของชาติ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้แนวพระราชปณิธานว่า ช่วยประชาชนอย่างไรให้สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองในระยะยาว ทรงประจักษ์ในความเป็นช่างศิลป์โดยธรรมชาติของคนไทย โครงการพระราชดำริในอันที่จะสร้างศิลปะหัตถกรรมจากวัตถุดิบพื้นบ้านจึงถือกำเนิดขึ้น ทรงทำนุบำรุงฟื้นฟูงานศิลปะ งานหัตถศิลป์ไทยแขนงต่างๆที่เคยเสื่อมค่าลง ให้กลับมีชีวิตชีวามั่นคงบนแผ่นดินอีกครั้ง พร้อมกับความสุขและสำนึกรักบ้านเกิดของราษฎร
สำหรับงานศิลปาชีพ เป็นงานที่ข้าพเจ้าภูมิใจมาก
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงก่อตั้งโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดา ซึ่งขณะนี้คือสถาบันสิริกิติ์และศูนย์ศิลปาชีพทั่วประเทศ โดยมีพระราชประสงค์ให้ส่งเสริมงานศิลปาชีพเป็นอาชีพเสริมแก่ราษฎร เพื่อเพิ่มรายได้ให้เพียงพอแก่การดำรงชีพ ด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกล และทรงห่วงใยงานวรรณศิลป์และนาฏศิลป์ไทย โปรดให้ฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขนที่รู้จักกันในนามโขนพระราชทาน ทรงฟื้นชีวิตงานหัตถศิลป์ที่เกี่ยวข้อง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ช่างศิลป์ของกรมศิลปากร และศูนย์ศิลปาชีพ รังสรรค์ผลงานตามแบบโบราณ ทั้งโปรดให้ปรับปรุงการแสดง โดยผสมผสานศิลปกรรมฉากด้วยเทคนิคนำสมัยอย่างเหมาะสมกลมกลืน ทำให้การแสดงโขนอันเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย พลิกฟื้นเป็นที่นิยมของผู้ชมสืบมา
จึงมีพระราชวาจา ปราศัย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กรมศิลปากร ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ บริบูรณ์ด้วยพระจตุรพิธพรชัย เป็นพระมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร ตราบนานเท่านาน